สิ่งที่คุณควรรู้สำหรับเครื่องตัวใหม่นี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปทำความรู้จักภายนอกภายในตัว Isuzu D-Max Hi-Lander สองจุดสอง MaxForce รุ่นนี้ คันนี้นะฮะ เทียบกันกับตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยแรงบิดสูงสุดเนี่ย หนึ่งจุดเก้า จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบ แต่พอเป็น สองจุดสอง สาม สอง หนึ่ง ดูกระฉับกระเฉงขึ้น หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ ยก ก็ถ้าเกิดคุณใช้ หนึ่งจุดเก้า อยู่แล้วคุณบอกว่าพอ สองจุดสอง มาแล้วจะอัปเกรดไปเป็น สองจุดสอง ดีไหม ในมุมผมผมอย่างนี้ไป ไป เดี๋ยวเร่งเต็มร้อยไป เนี่ยผมพยายามกดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เขาไม่อนุญาตให้แซงในสนามแข่งนะ แม้ว่าเราจะเกือบน็อกรอบแล้ว <laughs> นะเป็นรถที่ช่วงล่างมีความนุ่มนะ แต่จริงๆแล้วช่วงล่างเอาอยู่นะ เดี๋ยวผมลองให้ดู เนี่ย First Im นะสำหรับผมกับตัว สองจุดสอง Ddi MaxForce สั้นๆง่ายๆเลย ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง cokey p ผู้ชมนะครับ ด้านหลังของเรามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ New Isuzu D-Max ที่เป็นตัวเครื่อง สองจุดสอง Ddi MaxForce นะครับ ก็เขาเรียกว่ามีการปล่อย teaser มาประมาณหนึ่งอยู่แล้ว หลายๆคนก็อยากรู้ว่าสเปคเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างนะฮะ ด้านหลังของเราคือคันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูคันจริงนะฮะว่าเรื่องของสิ่งที่ปรับเปลี่ยนเรื่องสเปคเครื่องเรื่องภายนอกภายในต่างๆเป็นยังไง แล้วก็สิ่งที่คุณควรรู้สำหรับเครื่องตัวใหม่นี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปทำความรู้จักกันนะครับ ก่อนไปชมกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ cokey p ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ ครับ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะ เดี๋ยวเราพาไปดูคันจริงนะ New Isuzu D-Max ที่เป็นเครื่อง สองจุดสอง Ddi MaxForce กันนะครับ ว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างไปดูกันครับ นี่นะครับ ด้านหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว New Isuzu D-Max Hi-Lander นะครับ ที่เป็นตัวเครื่อง สองจุดสอง Ddi MaxForce นะครับ ก็อันนี้เป็นสีเทาใหม่ด้วยนะ คือเป็นสีเทาเฉดใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยไม่เคยเห็นแน่นอน เพราะเขาเพิ่งเปิดตัวมาพร้อมกับตัวเครื่อง สองจุดสอง ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปดูรายละเอียดกันนะฮะว่าภายนอกภายในตัว Isuzu D-Max Hi-Lander สองจุดสอง MaxForce รุ่นนี้เป็นอย่างไร ราคาเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นเทคให้ดู นะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเล่าให้ฟังนะน่าจะเป็นเรื่องของเครื่องมากกว่า เพราะว่ารายละเอียดตัวรถนะครับตัวสเปคช่วงล่าง หรือแม้กระทั่งล้อหรือไฟหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าพอเป็นเครื่องใหม่แล้วจะมีความแตกต่างนะ อันนี้เหมือนเป็นการเปิดทางเลือกสำหรับคนที่เฮ้ยเคยเล่น หนึ่งจุดเก้า หรือเคยเล่น สามจุดศูนย์ ใช่ไหมพอมี สองจุดสอง มาคั่นกลางแล้วเนี่ย สิ่งที่ได้เพิ่มเติมคืออะไร และสิ่งที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันเหมาะสมเนี่ยคืออะไร นะครับด้านหน้าตรงๆของตัว Highlander รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกระจังหน้าลักษณะใหม่แบบนี้แล้วนะครับโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ตรงนี้เป็นชิ้นพลาสติกนะครับสีเงินผสมกับตัวสีดำด้าน นะครับก็ยังคงมีเอกลักษณ์ความเป็นเขี้ยวมดอยู่นะแต่เขี้ยวมด D-Max ครั้งนี้เนี่ยน้อยลงแล้วหลังจากที่เขา minor change มาล่าสุด ด้านล่างอาจจะเป็นตัวพลาสติกสีดำด้านนะครับลักษณะสามมิติแบบนี้พร้อมกับช่อง intake ด้านหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับตามสไตล์เอาจริงเนี่ยกระบะ Isuzu เนี่ยยิ่งเป็นยุคใหม่ๆเนี่ยผมว่าแต่งขึ้นคือทรงเข้ามาสปอร์ตระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดจะเอาสุดนะครับเอาแบบออปชั่นจัดเต็มคือต้องขยับไปเล่นตัว V-Cross นะครับ Highlander เนี่ยคือราคาที่ย่อมเยาลงมาแล้วก็หน้าตาเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ได้ดุเกินไป สามารถใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับไฟหน้าเป็นแบบนี้ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเดี๋ยวผมเปิดระบบให้ดูนะครับแล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับช่องตรงนี้เจาะจริงไปออกซุ้มล้อด้านข้างนะครับเพื่อหลัก Aerodynamic แล้วก็เกิดเรื่องของอ่าเสียงที่เขาเรียกว่าไปหักล้างกับเวลาล้อหมุนนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะครับประมาณนี้โป่งซุ้มล้อยื่นออกมาแบบนี้เลยแล้วก็รุ่นนี้ตัว Highlander นะลวดลายล้อได้ประมาณนี้ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังดรัมเบรก นะช่วงล่างด้านหน้าก็อิสระปีกนกนะด้านหลังก็เป็นตัวแหนบซ้อนตามสไตล์ปิกอัพ ยกสูงนะครับกรุภายในนี่คลุมมาแบบนี้กรุของตระกูล D-Max หรือ Isuzu เนี่ยนะครับก็จะเป็นกรุที่กันมาประมาณครึ่งหนึ่ง มิว เอ็กซ์ ก็เป็นนะฮะมีบังโคลนด้านหลังมาให้นะฮะแล้วก็ขึ้นมา โลโก้ Highlander ด้านบนนะครับตัว เอ ดี เอ เอส นะครับกล้อง Wide Angle Camera เนี่ยก็จะมีการทำงานร่วมกันสองกล้องซึ่งอันเนี้ยกว้างขึ้นแล้วก็จับได้ระยะไกลมากขึ้นนะครับกระจกมองข้างไฟเลี้ยวแล้วก็สีนะครับด้านบนเป็นสีเดียวกันกับตัวถังด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำด้าน เสาอากาศเป็นก้านสั้นนี่คือด้านข้างของตัว Highlander ก็เอาจริงๆอย่างที่บอกไม่ได้แตกต่างอะไรยกเว้นแต่สีนะครับไฟเบรกดวงที่สามนะกระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้าตรงนี้คือตัวกระบะด้านท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแบบนี้ แล้วก็ มือจับ อ่ะ สไตล์แบบนี้เลย ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับก็เป็นสไตล์ของเขา นะฮะแล้วก็กันชนด้านล่างเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งพร้อมกับโลโก้ที่เพิ่มเติมเข้ามานะ สองจุดสอง ดี ดี ไอ MAXFORCE นะครับตัวนี้คือตัว Highlander นะฮะ สองจุดสอง เอ็ม นั่นเอง ด้านล่างตัวรถเป็นไงอ่ะ พอเป็นเครื่อง สองจุดสอง ใหม่ปลายท่อออกขวา ยางอะไหล่อยู่ตรงกลางนะครับแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปเล่ากันในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับให้มันละเอียดกว่านี้แล้วกันเพราะหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้ว่าเครื่องตัวใหม่เป็นยังไงและเดี๋ยวเราพาไปดูนิทรรศการด้วยนะฮะว่าสิ่งที่เขาเพิ่มเติมมาและปรับเปลี่ยนเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของข้อมูลอย่างไรบ้าง นะครับกระจกก็มี blind spot มาให้ครบ นี่นี่คือภายในนะตัว Hi-Lander สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะตัว M หน้าจอกลางพวงมาลัยทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราเปิดระบบให้ดูนิดนึง นี่ เปิดไฟฉุกเฉินปั๊บเข้าไปเปิดไฟหน้า เปิดไฟตัดหมอก ดูซิว่าการทำงานของระบบไฟก็เป็นไง นี่คือไฟเลี้ยวฝาครอบกระจกมองข้างนะครับ อ่าด้านหน้า ตรงนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แสงสีขาวด้านบนคือ Daylight แต่ถ้าเกิดคุณเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินจะแทนที่ด้วยไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบนี้ด้านล่างไฟตัดหมอกแสงสีขาวด้านหน้าตรงของตัว D-Max Hi-Lander รุ่น M ของเขาแต่เหมือนเดิมผู้ชมด้านท้าย แอล อี ดี Light Guiding เป็นสามขั้นแบบนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดปกติ ส่วนกระบะท้ายเหมือนเดิมยังไม่มีระบบล็อกมาให้เปิดออกมานะตัว สองจุดสอง Ddi MAXFORCE ที่เป็นตัวเกรด M ของเขานะครับแผงประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะมือจับเป็นพลาสติกทำสีเงินนะขอบเป็นสีเงิน ที่บุด้านข้างก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปแต่เป็นลักษณะเหมือน diamond นะตรงนี้จะเป็นหนังสังเคราะห์ตะเข็บสีขาวกระจกลงไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าที่ล็อกรถที่ปลดล็อกที่กดไม่ให้กระจกบานอื่นเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ด้านล่างวางก้งวางแก้วเหมือนเดิมเบาะนั่งก็เป็นเบาะหนังสไตล์เป็นแบบนี้สไตล์อีซูซุอะนะเบาะนั่งค่อนข้างสบายเพราะว่าปีกเขาใหญ่ปรับไฟฟ้ามาให้นะครับด้านข้าง ก็จะมีตัวที่เปิดฝากระโปรงที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็ที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นแบบนี้ขึ้นมานี่ที่ซ่อนเงินเมียนะฮะ เก็บได้แล้วก็ฝั่งนี้จะมีตัว idling แล้วก็ตัว ดี พี เอฟ ส่วนไฟหน้าเนี่ยยังไม่ได้มีระบบ leveling เพราะฉะนั้น เวลารถหน้าเชิดคุณจะต้องปรับองศาเองกดออกมาที่วางแก้วนะกรอบช่องแอร์เป็นสี gloss black แล้วก็ด้านบนนะฮะเป็นพลาสติกทำลวดลายแบบ diamond แบบนี้ ข้างในเนี่ย เข้ามานั่งก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นจอ touch screen นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วก็เป็นจอที่เขาเปลี่ยนรายละเอียดมาล่าสุดซึ่งถามว่ามันสวยที่สุดหรือยังผมก็ว่าก็ยังไม่ได้สวยที่สุดอะไรแบบนั้นแต่มันก็ใช้งานง่ายนะฟอนต์ต่างๆก็ดูง่ายสบายตาจะเป็นจอที่ออกแนวแบบด้านๆหน่อย เหมือนเวลาคุณซื้อแท็บเล็ตแล้วคุณเอาไปติด ฟิล์มด้านมีกล่องเก็บของเก๊ตรงนี้ ไม่ soft ที่วางแก้วมีมาให้ด้านบน ที่วางของมีมาให้ไฟฉุกเฉินส่วนตรงเนี้ยจะเป็น layer บุนุ่มนะครับเป็นงานหนังๆนะแล้วก็เป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็มีตะเข็บจริงกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติไม่มีนะฮะกล่องเก็บแว่นเป็นแบบนี้อันนี้ห้องโดยสารจะเป็นสีดำล้วนนะครับด้านหน้าจะมีที่บังแดดพร้อมกระจกพร้อมไฟ นะฮะส่วนคนขับมีกระจกมีไฟเหมือนกัน จอ cluster เนี่ยก็จะเป็นลักษณะใหม่ของทาง D-Max เขาที่เปลี่ยนมาสักระยะหนึ่งแหละนะครับไม่ได้เปลี่ยนมาพร้อมกับเครื่องนะ ฝั่งซ้ายวัดรอบฝั่งขวานะครับอุณหภูมิหม้อน้ำกับมาตรวัดถังน้ำมัน ส่วนจอกลางเนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลซึ่งลูกเล่นเขาก็เยอะมากขึ้นแล้ว นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนว่าไฟหน้าเปิดปิดอยู่นะฮะความเร็วที่วิ่งตำแหน่งเกียร์การแจ้งเตือนนะฮะต่างๆ นานาแจ้งเตือนมาครบทั้งหมดนะฮะส่วนพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบนี้เป็นงานหนังมี grip มาให้เล็กน้อยนะครับคันนี้เนี่ยก็จะมีตัว Paddle Shift มาให้ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้และเป็นเครื่องใหม่ สองจุดสอง จะจะมาพร้อมเครื่อง สองจุดสอง และเกียร์ออโต้ แปด สปีดนะครับพวงมาลัยปรับได้กี่ทิศ สี่ ทิศขึ้นลงเข้าออกนะครับ อ่ะประมาณนี้ฝั่งซ้ายระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีมาให้ปรับระยะความหน่วงได้ว่าจะเร็วจะช้านะครับ ฝั่งขวาไฟหน้าออโต้ก็มีมาให้นะแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกตรงนี้ นี่เปิดปิดไฟตัดหมอกตรงนี้ ส่วนพวงมาลัยฝั่งนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับวางสายรับสายเปลี่ยนเพลงตรงนี้แล้วก็ระบบช่วยระดับขี่นะคันนี้ เอ ดี เอ เอส ก็เพิ่มเติมเข้ามาล่าสุดแล้วนะครับ Adaptive Cruise Control Lane Keeping อะไรพวกเนี้ยมีมาครบทั้งหมดแล้ว นะครับส่วนฝั่งตรงนี้ ลองดูซิแอร์แยกโซนซ้ายขวา นะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งนี้ฝั่งขวา แรงลมแอร์นะครับปุ่มออโต้ระบบหมุนเวียนอากาศก็ตบขึ้นตบลงแบบนี้ได้ ด้านล่าง power outlet กับ ยู เอส บี Type C นะฮะพร้อมกับที่วางของ wireless charge ไม่มีนะตำแหน่งเกียร์เป็นแบบนี้นะครับ เหยียบเบรก นะแล้วก็เข้าเกียร์ได้ อันนี้คือเกียร์ D ตบเข้าหาตัว change เกียร์เองได้ แปด สปีดนะฮะหรือคันเนี้ยเขามี paddle shift ไงก็ shift ที่พวงมาลัยได้ ตบออกมา D N R กล้องด้านหลังเป็นแบบนี้นะสำหรับตัว D-Max Hi-Lander รุ่น M นะครับเส้นอันเนี้ย หมุนตามพวงมาลัยนะคุณดูนะเนี่ยผมพยายามหมุนพวงมาลัยเห็นปะเนี่ยหมุนตามพวงมาลัย แล้วก็กล้องรายละเอียดประมาณนี้ เข้าตำแหน่งเกียร์ P บีบดันขึ้น ฝั่งนี้นะครับ ระบบช่วยลงทางลาดชัน แล้วก็ระบบตัว parking sensor นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันเปิดปิดได้ กรอบจะเป็น gloss black ที่วางแก้วนะสองตำแหน่งเบรกมือ ที่เท้าแขนยกขึ้นมาวางของได้แบบนี้ ทีนี้ดูเบาะโดยสารตอนหลังกันหน่อย ว่าเจ้า Hi-Lander M เนี่ยเป็นไง แผงประตูพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้มือจับ ตรงนี้งานหนัง แอร์สองตำแหน่งมีมาให้กับ ยู เอส บี ที่เป็น Type อะไร Type C แล้วก็ตะขอไว้เกี่ยวของเบาะด้านโดยสารตอนหลัง ล็อกมีที่วางแก้ว สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็สามารถนั่งได้สะดวกสบาย เพราะมันเป็นเบาะที่มีตัว ISOFIX มีอะไรพร้อมนะครับ ฝาถังน้ำมันคันนี้เนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้าย นี่ อยู่ฝั่งซ้าย รุ่นนี้เนี่ยเป็นตัว Euro ไฟว์ และรองรับถึง บี ยี่สิบ นะครับ ความจุประมาณ เจ็ดสิบหก ลิตรเนาะ อ่าแล้วก็เปิดฝากระโปรงให้ดู เปิดฝากระโปรงออกมานะครับ ก็ยังไม่ได้มีโช้คนะ ยังเป็นเหล็กค้ำแบบนี้ แล้วด้านบนก็จะมีตัวแผ่นกันความร้อนมาให้ ส่วนนั้นเนี่ยคือฝาเครื่องใหม่ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน เพราะเนี่ยคือตัวเครื่อง สองจุดสอง ที่เปิดตัวที่ไทยเป็นที่แรกของโลกนะครับ ก็จะเป็นฝาปิดเครื่องแบบนี้ ไม่ได้เป็น Blue Power แล้วนะ เพราะฉะนั้นจะไม่ได้มีขอบสีฟ้า สเปคเบื้องต้นนะครับของตัว เครื่องยนต์นะครับ Isuzu นะฮะตัวดีเซล สองจุดสอง Ddi MAXFORCE รุ่นนี้จะมาพร้อมเครื่องดีเซล สองจุดสอง แบบ สี่ สูบ สิบหก วาล์วรหัส อาร์ แซด สี่ เอฟ ที ซี อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ สิบห้าจุดเก้า ต่อหนึ่งนะครับกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที คันนี้นะฮะเทียบกันกับตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยแรงบิดสูงสุดเนี่ย หนึ่งจุดเก้า จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบ แต่พอเป็น สองจุดสอง นะครับแรงบิดสูงสุดเนี่ยมาตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะฮะแรงบิดนี้ถือว่าจี๊ดจ๊าดขึ้นในการออกตัวเนี่ยน่าจะตอบสนองได้ดีขึ้น ถ้าเป็นรุ่นเกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้ แปด สปีด แล้วก็จะมีการปรับอัตราทดใหม่ทั้งหมดพร้อม REV Mode นะส่วนช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตามสไตล์นะอิสระปีกนกด้านหลังเป็นตัวแหนบซ้อนดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังดรัมเบรก การจูนเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการออกตัวที่มันคล่องแคล่วมากขึ้นนะครับแล้วก็ความที่เป็นเกียร์ แปด สปีดเนี่ยก็เรื่องของการลากรอบเนี่ยน้อยลง คือการเปลี่ยนเกียร์ในชิดมากขึ้น ซึ่งผมไปลองขับมาแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดคลิปสู่การลองขับให้ดูอีกครั้งหนึ่งปิดฝากระโปรงหน้า สาม สอง หนึ่ง นี่ประมาณนี้นะครับนี่คือตัว สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะฮะก็มีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์มีการเพิ่มสีใหม่เข้ามา แล้วก็การขับขี่เป็นไงเดี๋ยวเราตัดไปในช่วงที่ขับในสนามช้างกันดูนะฮะว่าอัตราเร่งในการออกตัวในการทำความเร็วช่วงกลางช่วงปลายแตกต่างจาก หนึ่งจุดเก้า ขนาดไหน แล้วเดี๋ยวผมไปสรุปนะครับบนรถให้ฟังด้วยว่าพอขับมาแล้วเนี่ยรู้สึกแตกต่างยังไงบ้างนะครับก็ไปเจอกันที่การขับรถเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่บน Isuzu D-Max สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับก็เมื่อกี้ขับ มิว เอ็กซ์ มาแล้วนะครับคลิปนี้นะคันนี้คือตัว D-Max ที่กำลังแรงม้าแรงบิดเนี่ยเท่าตัว มิว เอ็กซ์ เพราะเขาเป็นตัวเครื่องใหม่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเกียร์เป็น แปด สปีดก็ละเอียดขึ้นเขาเรียกว่าชิดขึ้นเนาะแรงบิดนะมาในรอบต่ำแล้วรวมไปถึงเรื่องของความแรงที่เขาบอกว่าถ้าเทียบกับ หนึ่งจุดเก้า เลยเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนตัวหัวฉีดเนี่ยจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เมกะพาสคาลนะเป็น สองร้อยห้าสิบ เมกะพาสคาล อ่ะไปลอง D-Max กันนะไป ไปนะครับขอลองตัว D-Max ก็หน่อยนะครับว่า สองจุดสอง Ddi MAXFORCE เนี่ยนะที่เขาแบบโอ้โปรโมทกันเนี่ยตอนเนี้ยว่าแรงประหยัดเนี่ยขับในสนามช้างแล้วเป็นไงนะเดี๋ยวรอออกจาก pit ก่อน pit เขาให้ความเร็วไม่เกิน หกสิบ ขออภัยด้วยในโหมดนี้เพราะว่า พี โอ วี ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกก็เลยต้องติดในมุมนี้นะครับถ้าชื่นชอบมุมแบบนี้แล้วคุณผู้ชมบอกเฮ้ยมันเวียนหัวนะฮะน้อยกว่า พี โอ วี ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยแต่จริงๆเอกลักษณ์ช่องผมคือ พี โอ วี ไงเสียดายติดกล้องไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับก็ขออนุญาตติดเป็นมุมนี้ละกัน นะครับออกตรงนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มกดคันเร่งเต็มร้อยไปนะไปดูซิว่า พอเป็น D-Max สองจุดสอง Ddi MAXFORCE แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ สาม สอง หนึ่ง ดูกระฉับกระเฉงขึ้น มี Paddle Shift ด้วยนะรุ่นนี้ไปร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยสี่ยก เบาหน่อย เบรกนิดนึง เบรกนิดนึง หักไป เหยียบเร่งเต็มร้อย ช่วงความเร็วประมาณ ห้าสิบหกสิบ อะ เนี่ย ร้อยหนึ่ง ร้อยสิบ ช่วงความเร็วประมาณ ห้าสิบหกสิบ ผมรู้สึกว่าเร็วและกระชับกว่าตัว หนึ่งจุดเก้า แต่ความเร็วปลายเนี่ย ร้อยสาม ร้อยสี่ อะผมว่าได้ประมาณนั้น นะครับ ก็จะเริ่มตื้อๆแล้วเกิน ร้อยสามสิบ ขึ้นไปเริ่มตื้อแล้ว นะครับเบรกนิดนึงใส่โค้งไป เบรกนิดนึงใส่โค้งไป ไป ไป ยก เบรกเข้าโค้ง กระชับขึ้น จังหวะที่ผมชอบของตัวเครื่องใหม่แล้วก็เกียร์ใหม่เขาอะคือจังหวะที่สมมติแบบเราลดความเร็วมาเพื่อเข้าโค้งแล้วเราเหยียบคันเร่งต่อแบบเนี้ย มันต่อเนียนขึ้นเนี่ยไป ไป เนี่ย มันเนียนขึ้นแต่ถามว่าแรงเห็นได้ชัดไหมไม่ คือแรงมากกว่าเดิมนิดนึงนิดหน่อยในมุมผมนะ นิดหน่อยไม่เยอะมากนะครับขวาไป อืม ยก เบรก ลดมาหน่อยขวาไป เนี่ย ก็ถ้าเกิดคุณใช้ หนึ่งจุดเก้า อยู่แล้วคุณบอกว่า พอ สองจุดสอง มาแล้วจะอัปเกรดไปเป็น สองจุดสอง ดีไหมในมุมผมผมว่าอาจจะแบบ ยังไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดคุณกำลังจะซื้อรถใหม่แล้วอ่ะผมก็แนะนำนะ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดเก้า กับ สองจุดสอง ก็เอา สองจุดสอง ไปเลยจบเพราะว่า ในการออกตัวในการใช้ความเร็วแบบช่วงกลางอ่ะ ห้าสิบ หกสิบ อะไรเงี้ยผมว่า รอยต่อเนียนแล้วก็แรงกว่านะครับเนี่ยเข้าโค้งไป อย่าให้เร่งเต็มร้อย สาม สอง หนึ่งไป ดูซิได้เท่าไหร่ หน้าพิษตรงนี้ เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ นะฮะ ไป ตรงนี้ไป ไป อย่าเร่งเต็มร้อยไป ไป เนี่ยผมพยายามกดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ดูที่จะสุดเท่าไหร่หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งหกได้แต่หลังจากประมาณหนึ่งสามขึ้นไปอ่ะเริ่มอืดแล้ว นะครับ อันนี้รถเปล่าด้วยนะ นะฮะรถเปล่าด้วยแล้วก็ เป็นตัว สองจุดสอง ก็เหมือน มิว เอ็กซ์ นะแต่ผมว่าพอมาอยู่ในตัวถัง D-Max แล้วอะคล่องตัวกว่าแล้วก็แรงกว่า นะครับดูกระชับกว่า นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่า ขับ หนึ่งจุดเก้า มากับ สองจุดสอง เนี่ยนะครับมันเด่นขึ้นตรงไหน แต่สิ่งที่สามารถพูดได้เลยตอนขับอะเกียร์พอมันเป็นแปดสปีดแล้วอะ มันมันชิดขึ้นมันเนียนขึ้นนะครับแล้วมันทำให้มันไม่ต้องใช้รอบสูงอะไม่ต้องลากรอบอะไรเยอะ ผมว่าไปเนียนๆสบายๆเลย นะครับอ่ะประมาณนี้ ชะลอนิดนึงไป เข้าโค้งไปตรงนี้เริ่มใช้ความเร็วต่ำได้หน่อยแล้วเพราะว่า เริ่มเข้าขบวนเขานะครับก็จะมี พี่น้องสื่อมวลชนท่านอื่นด้วยนะฮะเขาไม่อนุญาตให้แซงในสนามแข่งนะเออ แม้ว่าเราจะเกือบน็อกรอบแล้ว <laughs> ขออภัย แรงไปหน่อย <laughs> เนี่ยแต่เรื่องพวงมาลัยเรื่องช่วงล่างอะไรเงี้ยนะครับเขาไม่ได้มีการปรับอะไร ก็คือเป็นสไตล์ของ D-Max แหละนะแต่ถ้าเกิดคุณเทียบกันกับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยอย่างที่บอก การออกตัวกระชับขึ้นเกียร์ชิดขึ้นนะครับไม่ต้องลากรอบแล้วก็ความเร็วช่วงกลางเนี่ยผมว่า ไหลกว่า แต่ความเร็วปลายเนี่ยก็คือไม่ได้ขยายความเร็วปลายเท่าไหร่เพราะว่าตอน หนึ่งจุดเก้า ผมก็รู้สึกว่าได้ประมาณอย่างเงี้ยแหละ หนึ่งสี่ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่งสี่ เมื่อกี้เกือบถึง หนึ่งหก แต่ก่อนจะไปถึง หนึ่งหก เนี่ยคือค่อนข้างอืดเลยนะครับอืม ก็เอาง่ายๆถ้างบประมาณถึง สามจุดศูนย์ ก็เล่น สามจุดศูนย์ ได้เหมือนเดิมแรงเร้าใจเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อ หนึ่งจุดเก้า แล้วอ่ะนะคุณอาจจะมาเล่นตัว สองจุดสอง ก็ดีนะ คล่องตัวกว่าเนียนขึ้นเรียบขึ้นอะไรแบบนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเล่นเต็มร้อยไป เดี๋ยวขออีกหนึ่งรอบ เนี่ยการบ่งการเบรกมันก็ตามสไตล์อีซูซุ นะเป็นรถที่ช่วงล่างมีความนุ่มนะแต่จริงๆแล้วช่วงล่างเอาอยู่นะเดี๋ยวผมลองให้ดูเนี่ยอย่าเร่งเต็มร้อยสามสองหนึ่งไป กดเต็มร้อยไปเลย ไปร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ เบรกหนักสามสองหนึ่งไป เบรกไปเข้าโค้ง ต่อสนุกขึ้นต่อคันเร่งต่ออะไรเนียนขึ้นนะครับส่วนพวงมาลัยล่ะขวาสามสองหนึ่ง ดู ซ้ายสามสองหนึ่ง ลองให้ดูในสนามนะฮะ ถือว่าได้ลองเต็มๆนะ นะฮะนี่ป้าย ตรงนี้ขอสักร้อยสี่ไปเนี่ยตอนนี้ร้อยสี่นะ เบรกเข้าไปเบรกหนักเข้าไปใส่โค้งเข้าไปปั๊บ อืมมาดู ใช้ได้ช่วงช่วงล่างนะ ซ้ายไป ขวาไป มาดู ช่วงลงช่วงล่างได้นะครับ ก็คือเป็นสไตล์ D-Max แหละ ไม่ได้เป็นรถที่ช่วงล่างแบบ firm กระชับอะไรมาก ช่วงระยะปั๊มแรกอ่ะจะมีความนุ่มๆยวบๆหน่อยนึงนะแต่เวลาพอเราหักเยอะขึ้นไปเนี่ย เราจะรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยไปได้ นะแต่ สองจุดสอง เนี่ยถ้าให้สรุปรวมความนะสั้นๆนะ เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดคุณขับ หนึ่งจุดเก้า อยู่แล้ว คุณรู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะขยับไป สองจุดสอง เลยดีไหมแต่ยังมี หนึ่งจุดเก้า อยู่แล้วนะ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นขยับขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดคุณกำลังจะซื้อรถนะครับ ตัดสินใจเลือกซื้ออยู่ระหว่าง Isuzu ตัวใหม่ที่คุณจะซื้ออย่างเงี้ย จะเป็น D-Max หรือ Mu X น่ะ ตัวเลือกคือแบบเอ้ย หนึ่งจุดเก้า หรือ สองจุดสอง ดี ผมแนะนำให้ไปเล่น สองจุดสอง เพราะว่าเวลาออกตัวช่วงออกตัวช่วงความเร็ว กลางนะครับ แล้วก็เกียร์ที่มันชิดขึ้นน่ะ ผมว่ามันทำให้ขับสบายขึ้นแล้วก็เนียนขึ้น ถามว่าแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไหมในมุมผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แรงเลยขนาดนั้น มันจะรู้สึกว่ามันคล่องตัวมากกว่าในการออกตัวแล้วก็ความเร็วกลางๆอะไรแบบเนี้ยที่มันกระชับขึ้น แต่ความเร็วปลายนะสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก เหมือนเดิม นะครับ ก็ถือว่าอ่ะเป็นการพิสูจหลายๆด้านนะครับทาง Isuzu เขาบอกมาว่าเครื่องใหม่เนี่ยแรงขึ้นเร็วขึ้นประหยัดขึ้นปล่อยก๊าซมลพิษน้อยลง ซึ่งมันก็จริงแหละ มันก็เป็นเทคโนโลยีใหม่หมดเลยนะครับเพิ่มเติมให้รถยนต์เนี่ยมันตอบโจทย์แล้วก็น่าใช้มากขึ้นนะครับเนี่ย เข้าโค้งหนักๆแบบนี้นะต่อไป ซ้ายไปป๊าบนี่ สรุปโดยรวมแล้วนะน่าสนใจนะครับโอเคเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะฮะเราจะ ไปลองกันอีกทีหนึ่งแบบเต็มๆนะครับเมื่อยืมรถได้เนาะว่า หนึ่งจุดเก้า กับ สองจุดสอง มันต่างกันขนาดไหนเพราะอันนี้เรามาลองใน track เราก็ไม่สามารถเทียบได้แบบชัดเจนอะไรมากมายนักนะครับ เราต้องไปลองขับในพื้นที่ประจำที่เราขับกันเป็นประจำอยู่นะครับแต่เป็นว่า First Im นะสำหรับผมกับตัว สองจุดสอง ดี ดี ไอ MAXFORCE นะครับ สั้นๆง่ายๆเลยออกตัวกระชับขึ้นเกียร์ก็ชิดขึ้นนะขับง่ายขับสนุกขึ้นแต่ถามว่าแรงแบบโอ้โหหลังติดเบาะอย่างที่คาดหวังตอนคิดตอนแรกไหมไม่ นะครับก็หลักๆประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ